เคยไหมครับที่คุณขายสินค้ากำไรดีๆบนโลกออนไลน์นะฮะสักพักหนึ่งคุณจะอยู่ในสมรภูมิการตัดราคาแบบไม่รู้ตัวเลยโอ้โห เมื่อวานกำไรยังดีอยู่เลยวันนี้มีคนมาขายตัดราคาอีกแล้วนะครับและมันเป็นปัญหาที่แบบแก้ยากมากๆเลยนะครับเพราะว่าประสบการณ์10 ปีเนาะบางทีเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเจ้าของแบรนด์เองก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่มีระบบที่จะ support พอนะครับดังนั้นเราเองเนี่ยก็จำเป็นต้องอยู่ในสมรภูมิการตัดราคาและที่สุดเราก็ออกมาจากธุรกิจตัวนั้นนะครับหรือสินค้าตัวนั้นเป็นเพราะว่าเราอาจจะ เห็นแล้วว่ามันไม่คุ้มค่ากับการลงแรงนั่นเองนะครับวิธีการ นะครับจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับที่จะช่วยเหลือให้สมาชิกหรือว่าช่วยเหลือตัวแทนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสสร้างรายได้อย่างเต็มที่เลย ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยเราเจอหมดแล้วและเราก็ฝันว่าวันหนึ่งเราอยากได้ระบบที่มันช่วยเราได้โดยขายสินค้าได้นานแสนนานและที่สำคัญคือมันต้องทำกำไรให้เราได้เยอะและไม่มีการตัดราคา ที่ DropRich เชื่อไหมครับว่าคุณจะได้กำไรเซตละ 300 ถึง 800 บาทและราคาที่คุณขายลูกค้าจะเป็นราคาเดียวกันทั่วประเทศโดยใช้แอปพลิเคชันและมีระบบ support ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนอย่างแน่นอนที่นี่นะครับขายยังไงก็ขายเท่ากัน และกำไรคุ้มค่ากับการลงแรงมากๆเลย นี่คือเป็นสิ่งที่แบบหลายคนเนี่ยฝันมากครับว่าอยากจะขายสินค้าดีๆอยากจะมีกำไรดีๆโดยที่ไม่ต้องไปหวั่นวิตกเรื่องของการตัดราคานั่นเองนะครับวันนี้ผมเจอละผมก็จะมาบอกทุกคนว่าถ้าวันนี้ทุกคนนะครับมีแรงที่จะทำงานบนโลกออนไลน์ ถ้าลงแรงแล้วเนี่ยมันต้องคุ้มค่าอย่างตัวผมเองเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยผมมีกำไรถึงเซตละ800หลายคนบอกว่ามันจริงเหรอคุณต้องเข้าไปศึกษาครับตอนนี้เรามีระบบไลฟ์ของบริษัทที่จะคอย support สมาชิกใหม่ทุกคนหรือแม้แต่ผู้คนที่สนใจ นะครับวันนี้ผมก็เลยเปิดโอกาสให้กับทุกคนว่าถ้าใครอยากจะฟังไลฟ์ยุทธเขาเรียกว่ากลยุทธ์ของแบรนด์นี้กลยุทธ์ของแอปพลิเคชันนี้ว่าเขามีวิธีการอย่างไรที่จะช่วย support ตัวแทนเนี่ยทำงานได้ง่ายและได้กำไรเต็มๆโดยไม่ต้องอยู่ในสมรภูมิการตัดราคาผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปร่วมไลฟ์นะครับโดยขอโค้ดเข้ามาฮะนะผมมีลิงก์มีโค้ดให้คุณเนี่ยเข้าไปฟังฟรีๆนะครับคุณจะฟังเมื่อไหร่ก็ได้ฟังวันไหนก็ได้นะครับแล้วคุณจะ get เลยว่าวิธีการเหล่านี้เป็นวิธีการที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยซึ่งมันจะทำให้เราใน happy นะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าคนไม่เคยมีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์มันจะช่วยคุณได้อย่างเต็มที่นอกจากเรื่องของการตัดราคาแล้วนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าที่นี่ ผมไม่ต้องปิดการขายเอง บอกไว้แค่นี้ก่อนครับใครสนใจอยากจะฟังไลฟ์นะครับขอโค้ดเข้ามาเลยครับและเดี๋ยวผมจะส่งให้แบบฟรีๆ